ยิงมัน ยิงมัน ติ๊ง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 อย่าเพิ่งยิงขโมยของมันยิงมันก่อน เออยิงมันยิงมัน รถประจันบานอย่า slow เยอะยิงมันยิงมันยิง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 เออยิงอีก มันจะป้ามันจะป้า มันล็อกมันล็อกมันล็อกล็อกเฮ้ยเอ้ยมีคนปาเว้ย เอาว่ะ ยิงมัน ติ๊ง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 เออ อย่า slow motion หยิบของเยอะเกินไปแล้ว เอารถไล่บี้เอารถไล่บี้ มันต้อง boost ใส่ boost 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 เหยียบ เออแล้วเราก็ลง ลงเสร็จมันใช้ปืนมันใช้ปืน มันใช้ปืนเราก็ต้อง เจอ machine gun level 2เพิ่งได้มาใหม่ๆมา โอ๊ย เออแรงด้วยเอา นี่ นี่นี่นี่ มาอีกไหม อยู่ตรงโน้น เออร้อย มาอีกไหม มันเยอะว่ะ <laughs> เบโกเบโกเจอ sniper ให้หน่อย เอ้ยยิงยากนะยิงยากเหรอ อืมไม่โดน พิวพิวเหรอโอ้โหพิวอ่ะ เออ ไม่ใช่เป็นพิว ข้างบนเหรออยู่ข้างบนเหรอ โดนแน่ โดนแน่ หมัดไฟฟ้า ลงลงลง เออกดผิดกดผิด เอ้ยไม่ใช่จะเอาอันนี้ไง ติดก่อนอยู่ไหนวะ มันมามันมามันมา เคยโดนเปล่า ดูมันวิชา พิซซ่าสไตร์ โหไม่โดน พิซซ่าสไตร์ นี่โอ้โหตาย เดี๋ยวเจอวิชา spinning kick ลองของใหม่โอ้โหเรียบร้อย ข้างบนข้างบนมันไม่ยอมข้างบนมันไม่ยอม มันไม่ยอมเราจะเข้าไปกระทืบมัน โดนแน่ อ้าว เอาไหมเอาไหม มันอยู่ไหน ข้างบนก็มี จัดการมันข้างบนก่อน คือโดนวิชาการต่อสู้ พิซซ่าไวลิงเวอร์ไวคิกโอ้โห เรียบร้อย เหลือข้างล่างตัวเดียว โดนแน่เองโดนแน่ จะโดนวิทยายุทธ ขั้นสุดยอด เฮ้ย โดดโอ้โห ชาวหมัดทะลวงไส้ พิซซ่าสไตร์ <laughs> เรียบร้อยไปโกะไปโกะไปโกะหมดค่าย <laughs>